โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นหมากรุกอินดี้นะ ซึ่งก็อยู่กลางเกมแล้ว พอดีผมจัดหน้าจอนานนะ ก็เลย อ๋อโอเค ตอนนี้เล่นแบบเส้นเม็ดนะ โดนเขาแทงสูงมานะ ลองเล่นแบบแปลกใหม่ดูนะครับ แบบไม่ได้เล่นตามล็อกนะ โอเค ลองใช้เบี้ย มากๆเลยไปตีนะ ทอนสตอม โอเค ขึ้นโคนมาเหรอ ก็โอเค แต่ว่าเขาขึ้นไม่ได้นะ เรามีตัวนี้อยู่ ทางม้าก็ เสมอกันเนาะ งั้น เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจนะ ปูเบี้ยไปเรื่อย โอเค ยังเฉยนะ งั้นไปอีกนะ ปูห้าเบี้ยนะครับ อ่า ต้องขึ้นโคนผูกเบี้ยก่อน เพราะว่าถ้าแทงริมกินกินแล้ว เดี๋ยวเขากินเรือตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรือจะขาด แล้วก็จะทำให้เราไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ โอเค อืม โอเค หุบเรือนี้ น่าจะได้นะ น่าจะไม่มีปัญหา อืม มาแทงริม นะครับ ชุดดีอ่ะ กูดอินัฟนะ ตอนนี้เหลือแต่เรื่องเวลาเดี๋ยวจะทันหรือเปล่า อืม แทงแทงแทง โอเค ลอง เรือมากดหน้าคุณเขาแล้วกันนะ ผมว่าน่าสนใจดี โอเคเขาหลบกดนะ ผมก็ตามตีต่อนะ กดต่อเนื่องนะครับ แทงม้านะ ม้าถอย แทงเม็ด ม้าขึ้นได้ อืม ก็ยังไม่ง่ายนะครับ อืม เย่เดินอะไรดีนะ ไม่ง่ายแฮะ แทงม้า เรือขึ้น ผมมีไอเดียแปลกๆนะไม่รู้ดีเปล่าแต่ลองดูได้ หลักสำคัญต้องปูเบี้ยคู่ใช่ไหมเพื่อที่จะตีเข้าไปวัด คือเมื่อกี้ผมกล่าวว่าเขาถอยม้าผมจะยกเรือขึ้นมาตรงนี้แล้วยกเรือมาผูกเบี้ยเลยนะ แต่อันนี้เขา เขาเขาไม่ยอม ให้บุกนะเขาจะเขาขาย โอเคน่าสนใจ ถอยถอยถอย แต่ผมไม่เชื่อว่าแต้มของเขาจะดีมาก เพราะว่ามันไม่น่าใช่ จับจุดอ่อนนะครับ นี่เราถอยเรือถอยม้ามาด้วยเพื่อเปิดทางเรือนะโอเค ใช้เรือผูก เราก็เอาม้าเตรียมเข้าไปหย่อนตรงนี้นะ จุดสีเขียวเนี่ย อ๋อ ตอนนี้แข่งกับเวลาอย่างเดียวเนาะ หมาน่าจะชนะนะ มีโอกาสชนะสูง ลุกเลย เพราะว่าเวลาน้อยนะครับต้องแข่งกับเวลา แต่ที่จะโจมตียังไงต่อให้ต่อเนื่องนะ อ่า เท่ากับเรามีโคนสู้เม็ดละ โอเค เรากดม้าดีไหม กดม้าก็ดีจะได้ลอยโคนได้ กดนะต่อนะเอาเรือมา เหนียวเหนียวมากครับ โคนมานะ อืม จับเม็ด ตัวสู้ผมก็พยายามหมุนเหนียวหน้าดูนะ เราเหลืออยู่ สามจุดสามสี่ นาที เขาเดินเร็วนะ พยายาม พยายามกดดันเวลาผมนะ
Hmm.
โอ้ ครับ จับร่างกายนิดนึงนะครับ เวลาเล่นจะได้ไม่เมื่อยนะครับ แล้วก็แก้ออฟฟิศซินโดรมด้วยนะครับ โอเค คนขายอันนี้ดีกว่า จะได้เป็นเบี้ยคู่นะครับ เวลาเรากิน ถ้าทางนี้ล่ะ เอาคนขึ้นมากันได้ฮะ อืม เอาขายนี้ก่อน แต่ก็ถ้าคนขึ้นเดี๋ยวผมถอย ค่อยว่ากัน ทดสอบก่อน โอเค คู่ต่อสู้รู้เรื่อง ผมถอย ผมขายทางนี้ใหม่ กินกินโคนทางนี้ โคนขึ้นมารับ อืม โอเค เอาขุนให้พร้อมก่อน โอเค โอ้เจอ เจอรับแบบอิตาลีนะครับ เหนียวจริงๆนะ ยังไงก็ตาม หมากเขาก็ติดนะครับ ไปครับ ทำแข่งกับเวลานะครับ อืม ไหน ลุกเข้าไปนะครับ ขุนตามเข้าไปนะครับ ยืนอัดก๊อปปี้ไปเรื่อยๆนะครับ บีบพื้นที่ขั้นสุดนะครับ เป็นการ เดี๋ยวเบียดหมากม้ากลับมานี่โคนเข้าไปจบ ต้องมีม้าลุกด้วยนะครับ จน พอม้าเขาออกไปไหนไม่ได้แล้ว อยู่ในกรงนะม้าเขา
Hmm.
ม้าอยู่ในกล่อง อะไรเอ่ย เออขยับเรือเล่นเหรอ เออกินเบี้ยก็กินได้นะแต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะเพราะกินแล้วเดี๋ยวเรือเข้ามานี่ไงแล้วก็สวนออกฉะนั้น เราให้เขาติดอยู่ข้างในดีกว่า โนนิดนะครับกินไม่จำเป็น เราจะไปลุกจนแล้ว เนี่ยกินม้าครับ กินม้าเรือกินแล้วก็ลุกข้าง โอเคเขาให้เอาม้ามากินนะ แล้วก็เรือกินลุกจนนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้ก็จะมีม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีเม็ดซ้ายม้าขวา ตีเอ่อม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาสู้ทุกรูปและม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับรุกสากลก็มีเช่นกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ